กราบสวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้อง Tomza Panning Show มารายงานตั๋วครับผม มาป้อแม่ปี้น้อง หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามจั๊น อู้ย แกงแคกบ ป้อแม่ปี้น้อง แม่เลี้ยง เจ้าของร้านตี้ระยองเปิ้นมาเยียะหื้อนะ อู้ย ป้อแม่ปี้น้อง หอมแต๊หอมว่า หอมผักเผ็ด อู้ ลำ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็ยอดเนี่ยหมู่นี้ ป้อแม่ปี้น้อง ตี้เปิ้นบอกว่าหายาก หายากเนี่ย หอมๆ ลำๆ ป้อแม่ปี้น้อง แกงแคกบ หากับข้าวกับป๋าลำๆ มานั่งกิ๋นตวยกั๋น เอ้า หอม กบธรรมชาติตวย ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ ตึงว่า ตี้ร้านเปิ้นมีหื้อเลือกระหว่างกบเลี้ยงกับกบธรรมชาติ ป้อแม่ปี้น้อง ลำมอด เจ้าของร้าน จื่อร้านครัวน้องพีท ป้อแม่ปี้น้อง อยู่จังหวัดระยอง มาบตาพุด ป้อแม่ปี้น้อง เสิร์ชไปเลยครัวน้องพีท ทุกแอปเลย ป้อแม่ปี้น้อง จื่อเดียวกั๋นหมด ลำ ป้อแม่ปี้น้อง พรสวรรค์ โอ้ ตึงว่า เสน่ห์ปลายจวัก ตึงว่า ลำขนาด มาแอ่วหากั๋นวันแรก ขนาดผัดผักบ่ดายยังลำ ป้อแม่ปี้น้อง เปิ้นเปิดร้านอาหารต๋ามสั่ง จะใดก็ลองสั่งจิมผ่อเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ครัวน้องพีท หอม <laughs> อันนี้ขออนุญาตเน้อ ป้อแม่ปี้น้อง ของต้อมกิ๋นหัวบ่าจ้าง ป้อแม่ปี้น้อง มา หอม ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวต้อมหันนั่งหันหลังหื้อน้ำเนาะ ก็จะเป๋นวิวน้ำ ป้อแม่พี่น้อง วันนี้ <laughs> หันหน้าหื้อน้ำ มอมแมมก็จะวิ่งวุ่นวายมันเสียหน้อยเน้อ ป้อแม่พี่น้อง หมดกิโล กิโล ระดับร้าน เนี่ยกับข้าวกับป๋ากู้วัน เปิ้นฮู้ ป้อแม่ปี้น้อง ผักเผิกเนี่ย หอมขนาด หวานตวย ป้อแม่ปี้น้อง บ่กองใส่ ใส่ปอหื้อสลด ปอหื้อกลิ่นผัก เครื่องแกงแคนี่ขึ้นมาก็ปอแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง หวานผัก หอมผัก ช่วงนี้ก็เป๋นช่วงทยอยกั๋นปิ๊กไปทำงานละ ป้อแม่ปี้น้อง จะได้ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง กลับ <laughs> ปิ๊กไปทำงานต่อเนาะ สู้กั๋นต่อไปเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ส่วนต้อมก็เป๋นเกษตรกร ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> บ่ว่าจะเทศกาลหรือบ่เทศกาลก็บ่มีวันหยุด ป้อแม่ปี้น้อง หดน้ำตัดหญ้าใส่ปุ๋ย เมามันจะว่าเมามัน จ้ำน้ำก็ลำ ป้อแม่ปี้น้อง แกงแคกบเนี่ย หวานผักหอมขนาด เอาล่ะ ป้อแม่ปี้น้อง ลำเหมาะขนาดเนาะ ใผอยากจะลองจิมฝีมืออาหารต๋ามสั่ง ใผอยู่ระยอง มาบตาพุด ก็ลองสั่งผ่อเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ครัวน้องพีทเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง จื้อเดียวกั๋นหมดทุกแอป หรือว่าใผอยู่ใก้ๆ หรือว่าอยู่ใก้ๆ ก็ไปผ่อในแอป มันก็จะมีตี้อยู่ตี้หยัง เบอร์ทงเบอร์โทรเนาะ สอบถามได้ ป้อแม่ปี้น้อง ฮับทำข้าวกล่องข้าวหยังต่างๆ ป้อแม่ปี้น้อง ต๋ามงานต๋ามหยังนี่นะ หลายๆ กล่อง จะใดก็โทรล่วงหน้าคุยกั๋นเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลองผ่อ รับประกั๋น ป้อแม่ปี้น้อง ความลำ ลำแต๊ ป้อแม่ปี้น้อง ลำแล้วก็บึ้มๆ สะอาด ลำบึ้มๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ลองผ่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ใผอยู่มาบตาพุด จังหวัดระยอง ลองผ่อเน่อ ถ้าบ่เจื้อต้องซานะ ลำแต๊ลำว่า วันนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน เอา โอ้ย มอมแมมมอน ป้อแม่ปี้น้อง เหมือนหวงถิ่น หมาตั๋วใดบ่ฮู้มานี่ก็รุมเห่ารุมหยังเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน กับภาพบรรยากาศฝั่งตรงข้ามกับตี้ต้อมถ่ายเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ปกติจะหันหลังใส่น้ำ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป๋นดอยภูเขา แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป๋นน้ำ ป้อแม่ปี้น้อง ด้านหลังก็จะเป๋นถนนเดียวเนาะ ฝากเถิงคนตี้ปิ๊กไปทำงานเนาะ เดินทางขับรถจ๊าๆ ก่อยๆ ไปเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เอาปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ จะได้ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็ขอหื้อสุขภาพแข็งแรงด้วยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เงินทองไหลมาเทมาเน่อเนาะ แล้วก็ขอหื้อมีความสุขตลอดปี๋เลยเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลา เอาเข้าหื้อหมอแม่ก่อนนะครับเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับผม